สวัสดีครับอยู่กับช่องดัมซิ่งดินระเบิด อันนี้ก็ลุยงานกันแต่เช้าเลยนะครับเนื่องจากเมื่อคืนนี่ฝนตกหนักนะครับบริเวณรอบๆแต่ว่าในบ่อเรานี่ยังไม่ตกนะครับแต่นี่บรรยากาศเริ่มมาแล้วครับ นี่ จะรอดหรือไม่รอดดูเอานะครับ เดี๋ยวนี้เราเร่งเอาดินตรงนี้ให้หมดนะครับเหลืออยู่ประมาณไม่ถึงห้าสิบเที่ยวนะดูดูคร่าวๆไป หรือประมาณห้าสิบเที่ยว นี่ นะครับ การลอกนาของเรา นี่ท่านใดสนใจนะครับที่จะลอกนานะครับนี่บอกเราได้เลย หน้าดินนะครับ ถ้าเราจ้างรถไถปรับพื้นที่เนี่ยหมดเป็นหมื่นนะครับ ถ้าสมัยก่อนหรือว่า หมายที่เรามีรถไถกันนะครับรับจ้าง นี่ปรับพื้นที่นี่ก็หมดหมดเยอะนะครับ แต่นี่ทุกวันนี้เราเล่นเป็นแมคโครนะครับก็เลยแนะนำว่านี่โลกดีกว่า มันก็จะเสมอ รถไถปรับแต่งนี่ก็ถือว่าลูบๆคลำๆเอา แมคโครนี่สูงต่ำเราถ้าคนมือฝีมือนะครับนี่ อันนี้ก็พอใช้ได้นะครับ ก็เริ่มจะเข้าที่เข้าทาง ถามว่าลอกแล้วนาจะเสียหายไหมครับไม่เสียหายนะครับ ประมาณหนึ่งปีหรือว่าสองปีนี่มันจะอยู่ตัวของมันเอง เศษฟางเศษหญ้านะครับมันก็จะเป็นปุ๋ยหมักไป แต่ถ้าเราไม่ทำอะไรเลยนะครับนี่ไม่ตกแต่งนี่มันก็จะเป็นสภาพนี้นะครับบิ่งเป็นบิ่งน้อยๆสมัยทุกวันนี้เราก็จะเกี่ยวเป็นเป็นรถเกี่ยวนะครับไม่ใช่สมัยแต่ก่อนเราเกี่ยวมือกัน จากนั้นก็ อันพัฒนา นานี่ก็ต้องปั้นให้เป็นบิ่งใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะครับ ตรงนี้จะเป็นครึ่ง ครึ่งโคกครึ่งนา นี่บริเวณในโซนของ บ้านศรีตะครองเรา เพราะฉะนั้นก็มันทำนาก็ผลผลิตก็จะไม่ได้เท่าเทียมกับ นาลุ่ม นะครับ ทางนี้จะเป็นนาโดน ตกอยู่ประมาณไร่หนึ่งก็จะได้อยู่ประมาณ สามถึงสี่ กระสอบ แต่ทำนาก็ขาดทุน อันนี้ก็เลยหันมาปลูกมันกัน ในช่วงที่หลังการเก็บเกี่ยวนะครับก็ถือว่า เป็นพืชรายได้เสริมสำหรับมันสำปะหลัง ส่วนทีมงานเราก็จะเป็นรถแมคโครรถดำ นะครับ วิ่งอยู่ในเขตตำบลปังกูหรือว่าในโซนประโคนชัยเรา ติดต่อสอบถามเราได้นะครับนี่การลอกนาลอกอะไรก็ นะครับ บางเจ้าอยากจะถมที่นะครับถมที่หรือว่า ลอกนาเจ้าของใส่ที่เจ้าของเลยครับ เพราะทุกคนก็มีนามีที่อยู่แล้ว จะเป็นหน้าดินนะครับแถวนี้จะเป็นหน้าดินแต่ถ้าเป็นโซนข้างบนนั้นก็จะเป็นเป็นลูกรังนะครับ เป็นลูกรังส่วนมากที่เขาทำถนนทำทางเขาก็จะมาหา ลูกรังอยู่แถวแถวโซนนี้นะครับเพราะว่าโซนอื่นจะไม่มีนะครับ ส่วนนี้อาจารย์ใหญ่ครับอาจารย์โอ อาจารย์โอ เดี๋ยวเราจะพาไปทิ้งเอาไว้อยู่ที่สระแก้วนี่ทีมงานเนี่ย เดี๋ยวเราจะไปเอาไปไว้สักปีหนึ่ง ว่าทางนี้จะหมดฤดูกาลแล้ว อันนี้เราจะเข้าห้วยสะเหลาต่อเลยนะครับนี่ เพราะว่า เก็บตรงนี้เสร็จเราจะวิ่งเข้าห้วยสะเหลาต่อเลย ตอนแรกวางโครงการว่าจะหว่านข้าวนะครับวันนี้พอดีฝนตก บรรยากาศดูว่าพายุเข้า ก็เลยไม่ ยังไม่ที่จะ หว่าน รอให้พายุผ่านพ้นไปก่อนนะครับเดี๋ยวเราก็จะหว่านข้าว เมื่อวานก็ไปไถไว้แล้วนะครับ เนี่ยบรรยากาศนะครับโอ้โห จะรอดไหมครับ แต่เมื่อคืนนี้รอดได้ยังไงครับ ฟ้าลั่นฟ้าผ่า ฟ้าร้อง ทั้งคืน ไอ้ฮิตเส้นนี้ก็บอกไปตะพุบเลยเด้อ มันไม่กี่เที่ยวหรอกนี่จะหมดแล้วนี่
วันละ
ถึงวันอะไรอ่ะดินแค่นี้เนาะ
ห้าสิบเที่ยวหนู วิ่งไกลด้วยเนาะ ไปไปเช้าเลยวันเข้าวันให้เสร็จไป
โอ้ยังไม่ต้องวานวานไม่ได้หรอกพายุเข้าอาจจะ
ดินตรงนี้มันสูงก็ได้หลายเที่ยวอยู่
ยายนี่ก็ไปวิ่งอยู่นู่นเอา เอาไอ้คันเหลืองไป ไปที่นาก่อนเดี๋ยวจะไปเปิดใส่ท่อใส่อะไรรอ
ขี้เกียจล้างอีก ต้องล้างเก็บแล้วเนาะ นี่ขุดเสร็จก็ไปขุดว่ะ ไปนู่นกว่าจะได้ตั้งลำอีก
ขุดอากองรถดำจะมีงานอะไรทำ หลังจากที่เราไปดูหน้างานมานะครับเนี่ย วิ่งผ่านหมู่บ้านครับวันนี้ นี่ก็บรรยากาศหน้าร้านเรานะครับนี่ก็จะเปิดเต็มระบบนะ นี่นะ เป็นร้านกาแฟนะครับร้านกาแฟ เปิดแล้วนะครับวันนี้ใครที่จะ นี่มีน้ำนะครับน้ำปั่นน้ำอะไรเรามีหมดนะครับ วันนี้เปิดเต็มระบบ เดี๋ยวพาดูหน้าร้านเราแบบเต็ม ลูกค้าก็มานะครับตอนเช้าๆมาหากับข้าว อ๋อโน่นใครทำอะไรหลุดอีก เบาได้เบานะครับในหมู่บ้าน แหม ลองกง
ยังเป็นคุณเชียงนะ
เนี่ย สิบ ยี่สิบอะไร
จานโอครับ ได้คนละเที่ยวแล้ววันนี้ วิ่งกันแต่เช้านะครับในช่วงเช้าๆเลยเพราะว่าเราต้องรีบเร่ง เนื่องจาก นะ เขาได้ไหมล่ะ เออ รีบ อะไร ฝนไปดูในที่ที โอ้แต่ตรงบ่อไม่ตกนะครับ ไปแล้วคนละเที่ยว เดี๋ยว จานโอบอกว่าฝนตก ที่บ่อเราอ้อยที่ที่เท แต่ทางนี้ลุ้นอยู่นะครับเมื่อคืนนี้โอ้โหฟ้าร้อง เมื่อกี้เราก็ไปดูหน้างานแล้วก็ดินก็เหลืออยู่ประมาณห้าสิบเที่ยวห้าสิบเที่ยว วิ่งประมาณครึ่งวัน เดี๋ยวเราค่อยวางแผนกันต่อ อันนี้พามาดูหน้าร้านเลยนะครับนี่ว่าตอนช่วงเช้าหน้าร้านเราก็จะคึกคักอยู่ พายุน่าจะออกวันนี้เลยนะครับประมาณวันที่สิบแปด เห็นเขาประกาศว่าสิบหก สิบเจ็ด สิบแปดอันนี้ก็น่าจะเป็นวันสุดท้าย วันสุดท้ายของพายุ ออกไปก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะหว่านข้าวก่อนเพราะถ้าฝนตกมาอีกทีหนึ่งนี่ก็ลงไม่ได้แน่นอน เมื่อวานเราก็ไปไถเอาไว้แล้ว
ตะเนงซอกตะเนงโกนโกนรบตัวไว้บูนอะไร
ส่วนคลิปนี้เราก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ วันนี้เราก็ลุยงานกันต่อ นะครับยังมีงานกันทำเรื่อยๆนะครับ เสร็จจากตรงนี้เราก็จะไปที่ ห้วยเสลา สุขสำราญนะครับ เริ่มที่จะซาซาแล้วนะครับสำหรับงานเราเดี๋ยววันนี้เราจะล้างรถเรา ล้างรีเจนเดอร์นะครับไปเบิกตังค์นะครับวันนี้เบิกตังค์ ที่เราเทให้โรงเรียนนะครับวันนั้น ประชุมแล้วก็เบิกตังค์กันวันนี้ วันนี้เราก็จะนี่เอาคันนี้ออกออกงาน นี่ปรวิทย์นี่วิทย์ หรือว่าทัศะสอง อืม ได้คิวแรกครับวิทย์นี่ ลุกแต่เช้านะครับไปเอาน้ำมันแล้วก็ใส่ดินได้เที่ยวแรก ก็ถือว่าโอเคนะครับ ใช้ได้ทุกอย่าง เสร็จจากงานดินก็ไปรูดส้วมต่อ นี่ มีเงินใช้ทั้งปีครับ ถ้าขยันแล้วไม่อดตายเอาส่วนคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ